สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็พามาดูแปลง ข้าวนะครับ แปลง ต้นตาลสองต้นที่ผมทำคลิปไว้ให้พวกท่านนะครับ ว่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไถนาเลยนะครับ ผมใช้การฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ หว่าน บนหญ้าที่ตาย แล้วก็ปั่นดิน กบลงไปเลย ผลลัพธ์ก็ได้ดังที่เห็น วันนี้เราก็จะมาฉีดยาแปลงนี้ ก็ให้ข้อคิดดีๆอีกหนึ่งอีกหนึ่งข้อ วันนี้เราจะมาฉีด ช่วงกัดหางปลาทูเรียกออติว่า ถามผมว่าฉีดทำไม มีความจำเป็นอะไรต้องฉีด ไม่ฉีดได้ไหม ก็ไม่ฉีดได้ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องฉีด พวกท่านไม่ต้องไม่ต้องทำตาม ไม่ต้องเอาแนวทางไปไปทำไปพัฒนาการในการทำก็ได้ ให้ข้าวออกจากธรรมชาติ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องฉีดหาเหวอะไรเลยก็ได้ รวงข้าวก็ใหญ่ปกติดีไม่มีปัญหา แต่เคยบอกเตือนไว้หนึ่งอย่างแล้วว่า คุณมีเป้าหมายอะไรอะในการทำนา คุณมีเป้าหมายอะไรในการปลูกข้าว คุณทำเพื่อกิน หรือคุณทำเพื่อขาย คุณต้องพิจารณาแล้วเลือกเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีใครมาชี้นำพวกคุณหรอก การที่บางสิ่งบางอย่างเราจับจุดมากจนเกินไปนะครับ เช่นหนึ่งพี่ครับปลายรวงขาว คุณจะฉีดหรือคุณจะไม่ฉีดหาเหวอะไร มันก็รวงขาวปลายรวงขาวอยู่ดี ผมไม่ได้ให้คุณจับจุดตรงนั้น ข้าวจะตากเกสรสำเร็จหรือตากไม่สำเร็จ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเคมี หรือมันขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะครับ มันขึ้นอยู่กับแดด ขึ้นอยู่กับแสงที่มันไม่ยอมมาตามปกติ และสิ่งที่อยากจับจุด คุณคิดว่าข้าวรวงใหญ่รวงโตระดับนี้ เราจะได้ผลผลิตดีจริงเหรอ ผมตอบให้คุณเลยว่าข้าวรวงใหญ่รวงโตแบบที่คุณเห็นขนาดเนี้ย ไม่มีทางได้ถึงไร่ละห้าสิบถัง ทำไมรู้ไหมครับ คุณดูลักษณะรวง รวงมันใหญ่จริง แต่ความห่างของรวงมันห่างเกินไป ก็คือเคยบอกแล้วว่ารวงใหญ่แล้วไงล่ะครับ รวงใหญ่แล้วถ้ามันไม่หนา มันไม่ยัด ลำต้นใหญ่ ต้นสูงต้นใหญ่แต่กอดี แต่ลำต้นห่าง ความแตกกอห่าง ก็ไร้ค่า ไร้ซึ่งประโยชน์ ที่จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณ จะฉีดยาหรือไม่ฉีดผมเคยบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณคุณทำเพื่ออะไรจุดประสงค์แรกในการทำนาของพวกคุณทำเพื่ออะไร นะครับ ทำเพื่อจะ ให้มันได้เก็บเกี่ยวนะครับทฤษฎีแรกทำเพื่อจะให้เก็บเกี่ยว มันก็ไม่ได้ยากนี่ครับ คุณก็แค่กำจัดหญ้าในช่วงแรกให้ได้ทำเพื่อให้เก็บเกี่ยวนะครับฟังดีๆ คุณก็แค่กำจัดหญ้าช่วงแรกให้ได้ อย่างแรกนะครับสองคุณหว่านข้าวให้มันขึ้นทุกเม็ดที่คุณหว่าน เสร็จแล้วคุณก็ปล่อยตามธรรมชาติจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำยาเยอะไม่จำเป็นต้องฉีดปุ๋ยไม่จำเป็นต้องใส่สักเม็ดก็ได้ อันนั้นเรียกทำเพื่อให้ได้เกี่ยว ทำเพื่อไว้ให้ได้กิน นะครับ ชัดเจนเนาะ ฉะนั้นมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง ทำ เพื่อหวังเอาผลผลิต ไว้กินและขาย ชัดเจนนะครับคำว่าไว้กินและขาย คนกลุ่มนี้ เขาจะลงทุน หนึ่ง ไถ เปิดหน้าดิน กบหน้าดินกบหญ้าไถค่าหญ้า และหว่านข้าวปั่น คนพวกนี้จะลงทุนและปานีบขึ้น เพื่อไม่ต้องการให้นาข้าวมีหญ้า แล้วก็ปานีบขึ้น สอง ถ้ามีน้ำเขาจะเริ่มทำการวิทย์ใส่ ไม่เหมือนไอ้กลุ่มมักกี้นะครับไม่ทำหาอะไรอยู่แล้ว ไอ้กลุ่มนี้ก็จะวิทน้ำใส่ถ้ามีน้ำจะมีความมานะในการวิทน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าหญ้า ส่วนยาแมลงก็ฉีดบ้างเป็นครั้งคราว นะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยก็ใส่ตามลักษณะข้าวใส่ตามลักษณะ การที่ข้าวงามหรือไม่งาม ต้นสวยต้นใหญ่ไหมต้องการจะเพิ่มขนาดต้นขนาดใบหรือเปล่า อันนี้เรียกคนกลุ่มที่ ทำเพื่อเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะทำเพื่อเอาไว้กินแล้วขาย นะครับมันก็จะลงทุนหน่อยๆเนาะมันจะไม่เหมือนคนกลุ่มสุดท้าย คนกลุ่มสุดท้าย ทำข้าวไม่ได้ทำไว้กินพี่ เขาทำไว้ขาย ทำมีเป้าหมายอุดมการณ์อุดมการณ์และเป้าหมายเขาก็คือการทำข้าวยังไงวะให้กูได้ผลผลิตเยอะๆทำข้าวยังไงวะให้ กูได้ผลผลิตมากกว่าที่กูเคยทำทุกๆปีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ทำข้าว เพื่อเอาไว้กิน หรือเพื่อ เอาเก็บไว้ แต่เขาทำเพื่อขายพี่เข้าใจคำว่าอาชีพทำนาเพื่อขายไหม นะครับ ชัดเจนเนาะ คนที่จะทำพวกอันนี้คือคนที่เขา ทำนามาจนประมาณว่า เขารู้เป้าหมายตนเองอะแล้วเขาทำแต่ละปีผลผลิตทุกอย่างเขาก็เพิ่มขึ้นเขาไม่ได้มา drop ลงด้อยลงมีแต่เขาพัฒนาขึ้นเดินก้าวไปข้างหน้าขึ้นได้กำไรมากขึ้น ลงทุนมากก็จริงแต่ผลลัพธ์มันก็ย่อมได้มากขึ้นมันมีอะไรในโลกนี้ที่ท่านไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องแสวงหา ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลาแล้วท่านได้มาเหรอมันมีเหรอครับ หลักฟิสิกส์หลักกฎชีวิตจริงๆมันมีเหรอ ผมถามว่ามันมันมีเหรอครับ คุณทำงานทั้งชีวิตคุณไม่ดิ้นรนซื้อรถคุณไม่ดิ้นรนกู้หนี้ยืมสินคุณจะมีในสิ่งที่คนอื่นเขามีไหม ไม่มียังไงก็ไม่มีนะครับผมกล้าท้ายังไงก็ไม่มี แต่หลักเนี้ย ก็ฝากข้อคิดให้หนึ่งข้อ คุณจะกู้ได้ นะครับ คุณก็ต้องมีกำลังที่จะส่งให้จบ หรือคุณคิดที่จะเดินแล้วคุณคิดที่จะก้าวแล้วคุณคิดที่จะกล้าเดินเพื่อหวังผลผลิตข้างหน้าคุณก็ต้องเอาให้จบ ถ้าคิดว่าจะเดินครึ่งครึ่งกลางๆหรือทำครึ่งครึ่งกลางๆไม่ต้องทำหรอกครับ พาเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกเสียทั้งโอกาส วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่พามาดูนะครับลักษณะนาดอนนาป่านาต้นตาลคู่ ที่ผมไม่ได้ไถนาเลยนะครับ เพราะเราก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างเราต้องทำได้นะครับเราต้องทำให้เห็น เราต้องกล้าทำไม่ใช่เราพูดแต่เราไม่ทำเอาวันนี้นะครับพี่ผมจะพามาดูลักษณะนาข้าวเราจะไม่ไถเลยเราจะหว่าน นะครับโดยการฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้วเราก็รอหญ้าตายเสร็จแล้วเราก็หว่านข้าว ลงไปบนหญ้าถูกไหมครับบนหญ้าที่ตายเสร็จแล้วเราก็ปั่นกบ มึงทำจริงแบบวะใครจะรู้ ใช่ไหมเออไม่มีใครรู้เพราะมึงไม่ได้ทำให้เห็น แน่จริงก็ทำให้เห็นดิ หลังจากเราปั่นเสร็จ เราทำอะไรครับเราก็ใช้ออกซ่าไดอะซอนคุมแห้งผลลัพธ์ก็ออกมาประมาณนี้แล้วเราก็ฉีดยาเก็บหญ้าอีกรอบหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้ นาบนดอนที่ไม่มีน้ำ แต่เผอิญปีนี้มันเป็นปีที่ผมโชคดีไง เป็นปีที่ ผมได้ผลงานจากฝน ปีนี้ผมพูดจริงๆว่ามันได้ดีทุกแปลงเพราะว่าฝนดีทุกอย่างสมบูรณ์แบบตามที่คิดไว้ เพราะมันไม่ได้แห้งแล้งเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วแห้งแล้งผมก็ยังได้ตั้งสามตันนะครับ สิบไร่แปลงเนี้ย โดยที่ผมไม่ได้ทำหายเหวอะไรเลย ฟังดีๆนะครับ ปีที่แล้วผมทำนาแปลงนี้ผมไม่ได้ลงทุนหาเหวอะไรเลยน้ำผมก็ไม่วิทย์เพราะไม่มีให้วิทย์ ปุ๋ยผมไม่ได้ใส่เพราะข้าวผมไม่มีต้น ยาผมไม่ได้ฉีดเพราะข้าวต้นห่าง สุดท้ายแล้วมันก็มีแต่หญ้าปนกับข้าว สุดท้ายก็ฝากข้อคิดไว้ถึงจะมีหญ้ากับข้าว แต่ผลผลิตได้ต้องสามตันนะครับ เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็พอได้กิน การจะทำข้าวไว้กินอ่ะ มันไม่ได้ยาก มันกระจอกพี่ กระจอก พอๆกับการที่ว่าเราหว่านข้าวโดยที่ไม่จำเป็นต้องไถ ไม่จำเป็นต้องปั่น หว่านทิ้งๆขว้างๆได้เลย ถ้าคุณจะทำข้าวไว้กิน ชัดเจนและเข้าใจเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องไปจ้างหรอกครับ คุณมีนาที่สะอาด คุณฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จ คุณก็หว่านลงไปเลยครับ หว่านลงไปพร้อมกับหญ้าที่ตายอะเม็ดข้าวคุณอะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม รอให้ฝนมันตก ถ้านกไม่แดกซะหมดนะนะ จากนั้นก็มีความมานะในการไล่นกซะหน่อย ถ้าคิดจะไม่ลงทุนอะ โอเคนะพี่ วันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด ขอบคุณมากครับ